แต่ว่าเบรกแรกเรามาดูความเคลื่อนไหววงการกีฬาในต่างแดนกันก่อนครับไปดูกันที่ฟุตบอลลีกสูงสุดของอาร์เจนตินาเป็นนัดแรกของครึ่งฤดูกาลแรกครับไปดูเกมของทีมยักษ์ใหญ่โบคาจูเนียร์บุกไปเยือนสโมสรโอลิมเปียกันครับ ฟุตบอลลีกสูงสุดของอาร์เจนตินาเป็นนัดแรกของครึ่งฤดูกาลแรกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับโบคาจูเนียร์ทีมยักษ์ใหญ่ในชุดเก่งสีน้ำเงินเหลืองบุกไปเยือนโอลิมโปที่บาเฮียบรังกาครับใกล้กับกรุงบัวโนสไอเรส แฟนบอลก็เต็มความจุครับเป็นนัดแรกของครึ่งฤดูกาลแรกในลีกฟุตบอลสูงสุดอาร์เจนตินาครับเริ่มเกมมาครับเป็นเจ้าถิ่นโอลิมโปได้ลุ้นก่อนตั้งแต่นาทีแรกเลยทีเดียวครับจากการยิงของมาติโยโรเย่ครับแต่ว่าออกุสตินโอริโอนายทวารของโบคาก็ปัดทิ้งออกไปได้ครับ แต่ว่าจากนั้นเกมส่วนใหญ่ก็ตกเป็นของโบคาจูเนียร์ครับมีลุ้นจากการยิงของเคลเมนเต้โรดริเกสแต่ว่าบอลนั้นก็ไม่เข้ากรอบครับจากนั้นโบคาจูเนียร์ก็ทำเกมบุกอย่างต่อเนื่องครับฮวนโรมันริเกลเม่กองกลางกัปตันทีมครับเปิดฟรีคิกไปให้กับฮวนมานูเอลเอสซูรันเดแต่ว่าสุดท้ายนั้นก็ ยิงไม่เข้ากรอบอีกเช่นเดิมครับทำให้จบครึ่งแรกทั้งสองทีมยัง 0-0 ครึ่งหลังก็ยังเป็นโบคาที่โหมบุกเข้าใส่ครับแต่จังหวะสุดท้ายไม่เฉียบคมพอจบเกมนี้โบคาจูเนียร์บุกมาเสมอกับโอลิมโปไป0-0ครับทำให้ทั้งสองทีมประเดิมสนามนัดแรกของครึ่งฤดูกาลแรกแบ่งกันไปทีมละ1คะแนนครับ